ก็มาพบกับ นะครับ นกขันตอนเช้านะครับ เยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับเจ้าสามกุกนะครับ กำลังเรียกอยู่นี่ครับตอนนี้เจ้าเสียงใหญ่นะครับ ของบ่าวแมว ยังไม่มาสักทีเลยเจ้าของครับ นี่ก็ ใช่ครับเป็นนกต่อครับคู่อ่างครับตัวนี้ครับตัวกรงดำเนี่ยครับแต่เดี๋ยวนี้จะลงสักหน่อยนะครับ ค่อยๆขัน นะครับ นั่งนั่งถ่ายครับถ้าเดินถ่ายจะ หยุดขันนะครับ นี่ตัว นี่ก็เนี่ยครับ เสียงใหญ่ครับ เขาบอกว่าหลิ่วตันนะครับแต่ เสียงใหญ่นี่ครับแต่ผมยังไม่มั่นใจยังไม่โยนให้ผมได้ยินเลยครับ ผมจับมาถอนหางถอนปีกออก มันยังขันอยู่นะครับยังคูอยู่ ก็เลย ไม่กล้าจะการันตีนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็ ขันอยู่นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เสียงใหญ่นะครับ เสียงใหญ่สวยสวยมากหล่อครับหล่อเหลาเอากัน นี่ก็ ของบ่าวแมว นะครับ บ่าวแมวก็ เนี่ยครับกำลังเรียกอยู่เลยครับขันเรียกอยู่เลยครับ นี่ก็สองกุกครับ สองกุกเสียงใหญ่นะครับ อันนี้ก็หลิวนะครับหลิวหลิว เขาก็บอกว่าเป็นเฟืองแต่มาอยู่กับผม ยังไม่ ยังไม่ได้นั่นเลยครับ ผมได้ยินมีแต่ตัน ครับแต่อยู่เจ้ากับเจ้าของเก่าเขาบอกว่าหลิวเฟือง สงสัยจะนานๆทีผมไม่ยังไม่ได้ยินสักทีเลย ครับ ตัวนี้เจ้า จาพนมน้อยนกต่อเสียงกลางนะครับนกต่อเสียงกลาง ถ่ายขนเต็มแล้วครับพร้อมที่จะออกศึกได้ ครับ เดี๋ยวนี้ก็นกต่อเหมือนกันนะครับเสียงใหญ่ ยังขันยังขู่ยังเรียกอยู่นะครับ ตื่นหน่อย มาใกล้นกบ้านนอก นี่ครับ นี่ว่าหลิ่วตันนะครับเสียงใหญ่ แต่ผมยังไม่ได้ยินมันโยนเลยผมจะเอาไปลองฟัง จะดิ้นสักหน่อย ผมจับถอนขน ถอนหาง ครับนี่ก็ เสียงใหญ่ครับสองกุก นี่ก็เป็นนกเป็นนกเอ ต่อนะครับ เป็นนกต่อ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงเลย ตั้งแต่ซื้อมา ครับสงสัยจะลง ครับนี่ ชมครับ ไข้เป็นหวัดเลยครับ ชมครับ ตัวสวยๆ นี่ครับทางด้านไก่แจ้ก็พร้อมที่จะบริการนะครับ ตัวละพันสองครับ หนึ่งพันสองร้อยไม่รวมค่าส่งนะครับ นี่ครับไอเบ้ครับเจ้าเบ้มหาภัยครับ หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกันครับ ไม่ไม่รวมส่งครับมีหูขาวหูไม่ขาวนะครับ นี่ก็ รอเจ้าของอยู่ครับตัวนี้ เขาโอนตังมาผมใช้หมดแล้วล่ะ แต่เขายังไม่ได้เอานกเข้าไปเลยครับรอเจ้าของครับ ตัวนี้ที่ผมต่อได้ นะครับต่อได้อยู่พุ่มไม้ที่นานะครับตอนนี้ก็ สมบูรณ์แล้ว เริ่มขันเริ่มคูแล้วครับ เจ้าน่าจะหลิวเฟืองตัวนี้ผมว่า ตัวเสียงใหญ่จริงๆมัน นี่เนี่ยเอามาเมื่อวานนะครับเอาเอาไอ้ไอ้หลิว เอาเจ้าหลิว หลิวปลอมนะครับหลิวเฟือง ผมก็ไม่ชอบหุ่นมันอยู่แล้วครับตัวนี้สวยกว่าถึงจะหางสั้นก็ work กว่าเยอะ ลายเลยดีมาก ครับ ครับ ครับนกยัง เยอะแยะเลยครับ สวยๆหล่อๆทั้งนั้นนะครับ นี่ก็ถ่ายขนอยู่ครับยังไม่เต็ม ถ่ายขนอยู่ ถ่ายขนอยู่ <coughs> สำหรับไอ้ น้องๆที่มือใหม่นะครับที่มาถาม มาถามไม่ว่า นกถ่ายยาจะกี่วัน จะกี่วันถึงจะ ออกต่อได้ ถ้ามันไม่เป็นพยาธิเราก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายมันนะครับ พยาธิผมก็บอกไปในคลิป ก่อนๆแล้วว่าถ้าเป็นพยาธิ ก็ ให้ดูที่ก้นมัน ให้ดูที่ก้นว่า มีแฉะหรือเปล่า ก้นแฉะไหม ถ้าก้นไม่แฉะก็ ไม่ไม่ต้องถ่ายนะครับ ถ้าก้นไม่แฉะก็ไม่ต้องถ่าย มันจะนกเราจะเจ็บตัวเฉยๆ จับมาถ่ายบางคนก็มือหนักบางคนก็ เอ่อ มือ เอ่อ เบามันก็มันทำให้นกเราเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับไม่ใช่ว่า เอ่อ จะอยากจะถ่ายตอนไหนก็ถ่ายไม่ใช่ครับ ถ้าไม่เป็น จริงๆเราก็ไม่ต้องถ่าย นะครับเพราะว่านกมันมันจะเจ็บเนื้อเจ็บตัว เออ ก็ โอ้นกเอานกเข้า กรงเพาะครับเมื่อวาน ไล่ตีกันแล้ว ไม่รู้ตัวไหนไล่ตีตัวไหนนะครับ ไอ้ที่รอบก่อน ผลสรุปแล้วว่า นก ตัวผู้ไม่ไม่ทับ นะครับ ผมก็เลยจับออกเอาตัวใหม่ใส่ นะครับวันนี้ไล่ไล่ตีกันอยู่ น่าจะผ่านอยู่หรอกครับนั่นนก นกต่อไอ้นกไอ้นกตัวผู้ครับ ครับ นกตัวผู้ รอเราเอากันครับ นี่ตัวเมียครับตัวเมียอยู่ ข้างล่างนี่ครับเนี่ย ตัวผู้ครับขึ้นมาแล้ว เอาลองเอานั่นดู ลองเพาะดู ว่าจะเป็นยังไง ถ้านกไม่ขันนะครับถ้านกไม่ขัน เราก็ต้องให้เวลามันมั่งนะครับนี่เห็นไหม นกถ่ายขนก็เป็นอาการแบบนี้ครับ เนี่ยขนฟู มันยังไม่เต็มนะครับ ขนขนจะฟูเหมือนไอ้ห่มผ้าตอนเช้าแต่ กลางวันก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ข้าวยัง ข้าวอาหารข้าวยังปกตินะครับ แสดงว่า น้ำเนิ้มก็มี แสดงว่านก มันถ่ายขนยังไม่สุดครับ เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับ เจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่ ก็ รอให้มันนั่นสักพักนะครับ แต่งตัวสักพักก่อน มันจะไม่ก็เหมือนคนนี่แหละครับวันไหนเป็นไข้เป็นหวัด เราก็ เอ่อ เจ็บเนื้อเจ็บตัวเรา คันเนื้อคันตัว จะเป็นไข้เป็นหนาวเอา ก็กินยาดักไว้ นี่เหมือนกันครับ ถ้า เรา ถ้ามันคึกจัดๆนี่ดิ้นก็ไม่ดิ้น เข้าพเนียดไปกับเราเฉยขันเฉยไม่มีการดิ้นนะครับ ถ้า ถ้าไอ้ ห่มผ้าอยู่แบบนี้ครับยังไงก็ดิ้นครับขันแต่นานๆจะขันที เออเอาไปเราเสียอารมณ์แล้วค่อยขัน นี่แหละบางคนใจร้อน ก็ไปทำร้ายนกนะครับ ไม่ไม่ต้องทำร้ายครับ ขนาดตัวเรายังไม่ถูกใจเราเองเลย ต้องทำใจกับมันนะครับเรา เราชอบเราก็ต้องใจเย็นๆถ้ายังตัวนี้ยังไม่ขัน ก็หาตัวใหม่ได้หาตัวใหม่ซื้อตัวใหม่ไป ไปเล่นรอก่อนครับมีตัวเดียวไม่ได้หรอกครับนก พวกสายนกมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนั้นเสียงนี้ตัวนี้เสียงนั้น ไม่ใช่ว่าจะมีตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมีเทพพนมมั่งนี่มี หลิ่วตันมั่งหลิวเฟืองมั่งสองกุกสามกุกมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นิสัยคนนกนะครับ จะไม่มีตัวเดียวแน่นอน ไม่เหมือนเมียครับ <laughs> เมียเมียมีคนคนเดียวครับถ้าหลายคนอันตราย นะครับ ถึงตายได้ นะครับถ้ามีหลายคน เมียเนี่ยคนเดียวแค่นั้นครับคู่ชีวิต ถ้านกนี่มันต้องจำเป็นต้องมีหลายตัวครับตัวนี้ขึ้นตัวนี้ไม่ขึ้นเหมือนไก่ตีเนี่ยครับเขาไม่มีตัวเดียวหรอก ไก่ตีเนี่ย ฟาร์มแต่ละฟาร์มนี่เขา เอ่อซุ้มแต่ละซุ้มเนี่ยไม่ไม่ต่ำกว่าห้าตัวสิบตัวขึ้นไปนะครับว่าตัวนี้ขึ้นตัวนี้เล่นได้ตัวนี้ตีออกมา แล้วก็มาเอ่อ นั่นใหม่มามาเลี้ยงใหม่แล้วก็เอาตัวนี้อาทิตย์หน้าเอาตัวนี้ออกไปตี เหมือนกับนกเราแหละครับถ้ามีตัวเดียวก็อยู่นั่นแหละไม่ไม่ได้ออกต่อหรอกตัวนี้คือไม่สบายคือลงก็คือลงเลย เอ่อต้องต้องต่อ อย่าเพื่อนเขาออกต่อเราก็ไม่มีละมีตัวเดียวนะได้แต่มองตาเขาปิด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 อยู่นั่นแหละครับ เออ เราก็ต้อง นึกถึงข้อเท็จจริงนะครับว่าเออ เออ ก็เนี่ยครับตัวหนึ่งครับสายด่วน ผมเอาออกมาหน้าบ้านเลยครับเนี่ย เนี่ยครับไม่เอาเข้าพวก เนี่ยครับ สายด่วน สายด่วนก็หมายถึงนกลูกผสมนะครับ จะขันไว ขันไม่หยุดไม่หย่อนขันทั้งวันแต่ตัวนี้ไม่ค่อยเชื่องครับ ครับ ขันทั้งวันวันนี้วันนั้นผมซื้อมาสองตัว ก็แบ่ง เอฟ ซี ไปตัวหนึ่งตัวที่เด็ดกว่านี้นะครับ ให้เขาไปแต่ ตัวนี้ผมเก็บไว้ก่อนเผื่อมีใครอยากได้ผมก็จะจัดให้ครับ สำหรับ ไก่แจ้นะครับ ไก่แจ้ ก็อยู่ในนี้ก็มีนะครับนี่นี่นี่คอกผมนั่นไว้นะครับ ตัวเมียก็มีนะครับเนี่ย ตัวเมีย คู่นี้คู่นี้พันห้าครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับใครจัดอยากจัดก็จัดได้เลยนะครับพันห้าไม่รวมค่าส่ง นะครับ อ่า ก็ อ่า คุยมานานพอสมควรนะครับต้องเข้าใจนะครับนก อ่าจะมีตัวเดียวไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าถ้าตัวหนึ่งลงก็ อ่าตัวหนึ่งก็ขึ้นเราก็สับกันเล่นนะครับอย่างน้อยสามตัว กำลังสวยนะครับ อ่าสามตัวตัวนี้ขึ้นตัวนี้ลงผัดกันเล่น ผัดกันลุกผัดกันรับครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ อ่า มี เรื่องจะคุยให้ฟังแค่นี้ครับเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับเซียนใหม่ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับนกตัวเดียว มันไม่ไม่ work เราก็หาอีกดูสักสองตัวครับ เราก็จะได้เล่นกันสบายใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับชมนกครับ คู่ต่อครับ สุดยอดความเก๋านะครับ ชมนะครับ เสียงกลางกับเสียงกลางไปหาใหญ่ อ่ามีกะมีเสียงใหญ่ตัวหนึ่งครับ อืมนี่ครับ ชมได้ ชอบตัวไหนมักตัวไหนครับเบิ่งเอาครับ อืม มักบ่ นกอายุจักปีครับ ขึ้นไป
นกตัวนี้ประมาณสองปีกว่าครับ
สองปี
ตัวนี้ได้อายุแล้ว
ตัวนี้จักปีตัวนั้น
ประมาณสามสามปีกว่าครับ
เออตัวนี้สามปี
ตัวนี้นกไหมครับ
ตัวนี้ไม่
นกอยู่อยู่กรงประมาณปีหนึ่ง
เออ
ได้ได้ขวบพอดี
ไม่เคยต่อไป
ออกสามเที่ยนะครับ
ออกสามเทียได้นกไป
ได้สามตัว
อืมครับ อืม อืม มีอีกบ่เอามา มาเรื่อยๆ <laughs> อ่าครับ ชมนะครับ ชอบตัวไหนลีลานะครับเลือกดู เลือกชมตัวนี้เล่นคนครับ ตัวนี้เล่นคน นี่ครับ อายุสามปี ครับ ตัวนี้ เป็นนกดาวรุ่งนะครับ
นี่มันเป็นนก มันลง
เออ
อ้างอ้างสองเสียงเสียงกลางเสียงน้อยไปหากลาง
โอ้ นี่ครับ <coughs> โอ้ย ไข้เป็นหวัด นะครับ
เสียงเล่นกูมัวเสียงงี้กูมัว
เสียงใหญ่กว่าเขา
ครับ ตามตัว
อืม
ตัวนั้นมันลงไปผม
ตัวนั้นเคยต่อบ่น่ะ
ต่อต่อตลอดครับตัวนั้น
อืมแต่ว่าหึงลง
ครับมันลง
อืม ครับอ่า ชมครับ
ตัวนี้ค่ำค่ำคงครับ
เอ่อค่ำค่ำกว่า
ครับอายุ
เอ่อแต่อายุอายุ สองปี
ครับ
เออ เอาตัวใดตัวหนึ่งคู่ คู่อ่าง
ตัวเล็กตัวเสียงหน่อยตัวบ้าง
มีตัวเดียว คือว่ามีสองตัว
เนี่ยเนี่ยครับตัว
บ่บ่คือบ่ได้ยินกันเนาะ
อังอังอังลงครับ
อืมอืม อ่าครับ ทุกเสียง <laughs> เสียงเล็กเสียงน้อยเสียงกลางเสียงใหญ่
นี่ว่า
ครับ เออครับ
ตัวนั้นเสียงเล็ก
เสียงเล็กนะครับตัวนี้คู่อ่าง คู่อ่างเสียงเล็ก อ่างสองสามคำ ครับสองคำ ตัวนี้ก็มีอ่างแทรก แต่เป็นนกที่ คำวอดในวงการการต่อ อ่า ครับ นี่ครับเสียงใหญ่ เนี่ย ครับ หนึ่งคำสองคำครับครูอ่างครับเสียงเสียงเล็ก
ตัวนี้มีหนุน
แต่จะลงแต่จะลงสักหน่อยครับตัวนี้มีหนุน มีหนุนมี เอ่อ เรียก คำเรียกศัพท์เรียกศัพท์ครูนะครับมีหนุนเขาเรียกว่า เอ่อมีคารมเรียกคำครูคำ แต่ไม่ไม่ไม่เยอะไม่ทีนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่เอ่อไม่ ไม่ใช่อาชีพนะครับ ไม่ใช่ เอ่อไอ เป็นคารมอาชีพนะครับมีนะครับถ้านกร่วม เออ ถ้านกร่วมก็ มีมั่งครับ อืม อ๋อนะครับชมกันครับ นี่ครับซับ เสียงน้อยกับเสียงใหญ่ ครับ อ่าเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องชาวอีสานเฮาชาวอ่า พี่น้องไทยอีสาน อ่าที่อยู่ต่างประเทศนะครับนะให้ชมนะครับ ชมแล้วมักจังใดก็ทักมา ทาง จักรพงศ์ก็สิจัด ให้นะครับ มักแบบใด สั่งมาทักมา ไม่ว่าจะเป็นทาง ไต้หวันเกาหลี ทางประเทศสายยุโรปนะครับหรือจะเป็นมาเลเซียนะครับ ถ้าเห็นใน YouTube ก็ทักมาได้เลยนะครับ จัดได้ทุกตัวนะครับ มีแต่เก่าๆทั้งนั้นนะครับ ครับดูเอาครับ ขอขอบคุณนะครับที่ให้กำลังแรงใจนะครับที่ ให้ความไว้วางใจจักรพงศ์นะครับ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กด subscribe นะครับให้ให้เป็นกำลังใจหน่อยนะครับ มีมีเกมจะเล่นกันนะครับเพราะว่า จะเล่นเกมแบบ ใกล้จะถึงหมื่น sub แล้วครับ ถ้าใคร อยากได้ นก อะไรล่ะนกนกนกหัดต่อนะครับ ผมจะเล่นยังไงว่านกหัดต่อนี่จะจะแจกกันยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับจะแจกอยู่ครับถ้าครบหมื่น sub นะครับเดี๋ยวจะแจกกันทีหลัง ครับ นะครับชมไป ครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ อืม อืม ชม ตัวนี้อ้าปากอ้าปากกล้าปากคูเลยครับนะ เหมือนเหมือนคนเลยครับ อ้าปากธรรมดานกไม่อ้าปากคูนะครับ เนี่ยอันนี้สวบลม <laughs> แปลกๆครับอ้าปากสวบลมเลย นกนกก็จะไม่อ้าปากคูนะครับตัวนี้อ้าปากคูเคยเห็นไหมนะงับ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 พร้อมเลย ครับแปลกๆครับอ้าปากคูงับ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 เลยไหมใกล้ๆครับ <laughs> เออ ธรรมดานกยังไม่อ้าปากคูนะครับเอองับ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 พร้อมนะครับ <laughs> เออ ครับอ่า อ่ามีสี่ตัวนี่แหละครับที่ให้ชมสี่ตัวเก่าๆนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ อ่าจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับอ่านคนละอันอันนี้กินแล้วเนี่ยเอา
จะปิดประตูอัน
เอา เอาอย่างนี้เออ เอา เอาเอา เอาสวัสดีจ้า
กินกล้วยเร็วสวัสดีจ้าเร็ว
เออ เอาเอาเอาครับ
คือนั่งดีเลย คือนั่งคือแต่ว่า
เอาพี่พี่พี่ ให้มันแกะไปไหม
นั่นน่ะ กำลัง
เออ
แกไว้ในวิดีโอ
โอ้
โอ้ยนี่ไหมนี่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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอายี่นี่
เอาหมอเนี่ยเอ้ยหลาย
ลูกเอา
ฮะ
เอาเอาไปเดี๋ยวมา เออ เอาบังนี่ โอ้ยี่นี่กับลูก อ่ะยี่นี่มาเอาพี่ลูกเลยเลย เอาฝั่งนี้ เออลิงครับถ้ำ ลิงอยู่ บึงสามพันนะครับวันนี้ก็มาเลี้ยงลิงนะครับวันพระครับเอ้าตัวนี้ลิงใหญ่ครับลิงเขียว โอ้
นะ
นี่ลิงกังลิงเขียว นี่ครับเยอะแยะเลยครับ
มาเนี่ย
อาหาร
ไว้ไว้ไว้
มีก็ให้เขากินบ้างนะครับ
เอา
อ่าใครที่เกิดปีลิงนะครับได้โชคได้ลาภ อ่าเลี้ยงลิงนะครับ
เอา
อ่า หรือจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับน่ารักมากครับลูกเขาครับเห็นไหม ลูกเขาเต็มเลยเนี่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 ยเห็นไหม น่ารักเหลือเกินนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ
อ่ะละแล้ว
เจ้าจ๋อ
เออโอ้เก่งเก่งว่ะ
นะครับ
เก่งเถอะวะ
เออนะครับ
บอกเป็นว่าล่ะ
มามาเอาปอกให้มันเนี่ยปอกให้มันเนี่ย
เอามามา
เออปอกให้มันดีมัน
เออ จง
เออนั่นนั่นนั่นดีมันบอกนี่ เอาละเดจับเอาจับเอาเอาแม่
นั่น น้องคือเหนียวเนาะ
จับเอา โอ้เห็นคนรอมาได้ไปนั่นอ้าวไอ้นี่
เอา
เออ
เอาจารุนี่เอา
เออหุ่นนี้จารุณี นมกันย่านย่านจารุณีเถ่า
เอาสรพงษ์เอา
อืม
เอาทำไมเนี่ย
เออทรพงษ์เดนมย่านบ่นี่อ้าวเนี่ยมักย่ายนั่นอ้าว
สรพงษ์น้องเราอืมนิสัยดี
อ่ะหุ่น เนี่ย น้อยน้อยก็มีลูกวะนี่แม่นี่แม่มึงดู สร้างเป็นแท้ น้อยก็มีลูก เอาจังเลยนะครับพูดอะไรลิงหลายๆครับแค่นี้ครับพูดแตกวุ่นๆไปเลยครับอู้ยไปแล้วไปแล้วขึ้นแล้วหมดแล้ว ครับปุ่นหลายขึ้นยังนี่ครับ ปุ่นเฮ้ย เป็นพันๆครับ ลงแม่ลงแม่บักนี่ลงแม่ขึ้นรถกู นกกูยุหันไปไปหนีเอาแค่นี้ครับจบครับ